สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Beauty Secret ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เจอกับหมิงแล้วก็พี่มินนี่นะคะ กับเรื่องราวดีๆค่ะ ที่ต้องขอบอกว่าความงามจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป สิวฝ้ากระจุดด่างดำผิวกระดำกระด่างไม่สม่ำเสมอนะคะ ร่องรอยตีนกามาแล้วนับพัน
อืม
วันนี้เราจะมาลดร่องรอยเหล่านั้นกัน
ใช่
โดยที่ไม่มีเข็มไปเจาะบนใบหน้า
พูดจริง
ถูกต้องได้แน่นอนเพราะว่าของเอาไม่เชื่อได้ไงอ่ะ
ทำได้จริงๆเหรอ เฮ้ยไม่อ่ะ เพราะว่าเคยไปทำมา
เคยทำมาแล้วเป็นยังไงคะ
เคยทำหมดเลยสมัยก่อนที่เป็นกะนิดเดียวเป็นกะกระจุกเดียวที่หน้าไปยิงเลเซอร์
ค่ะ อ่า ยิงเลเซอร์ต้องขอบอกว่าต้องไหม้ก่อนใช่ไหม
ใช่
ไหม้เสร็จปุ๊บต้องอยู่กับบ้าน2อาทิตย์
ใช่
2อาทิตย์ไม่พอ
อืม
บางคนเนี่ยเป็นแผลเสร็จปุ๊บเป็นรอยนูนเพราะเป็นคีลอยด์
โอ้ยไม่รู้อ่ะ
เพราะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเพื่อนเป็นเยอะค่ะแล้วเพื่อนเจอปัญหาแบบนี้เยอะมากเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาคิดว่าการทำเลเซอร์เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่มินขอบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ดูแลตัวเองจากภายในเนี่ยนะคะ
ใช่อ่ะ จริงจริง ค่ะ อืม อืมอืม
ให้คุณเอาเลเซอร์แบบเครื่องละ10 ล้านมาเนี่ยนะคะก็ช่วยไม่ได
ใช่แล้วค่ะ
้
แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าปัจจุบันประเทศไทยของเราหลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ
เรื่องของแสงแดดเรื่องของมลภาวะเรื่องของการเกิดฝ้าเกิดกระหรือเกิดริ้วรอยไอ้ริ้วรอยโอเค
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามีทางออกให้
ใช่ค่ะ
นะคะ แต่ว่าปัญหาหนักๆแล้วหนักอกหนักใจผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้ผู้ชายดันเริ่มมาเป็นฝ้ากัน
ใช
ทั้งๆที่ฝ้าเนี่ยมีโอกาสเกิดกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
่ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเขาไม่ยอมป้องกันเพราะเขาคิดว่าอุ้ยเขาแมนถ้าเขามาทาครีมเดี๋ยวคนหาว่าเขาไม่แมนอย่างเงี้ยไง
เออ อืม อืม อืมจริงจริงเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าสาเหตุของการเกิดฝ้าเกิดจากหลายปัจจัยค่ะอาทิเช่นแสงแดดร้อนเกินไปตัวคุณเองไม่ป้องกันตัวเองไม่ทาครีมกันแดดหรือเกิดจากความร้อนนะคะจากการใช้เครื่องมืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ
ใช่ค่ะ
แม้แต่กลุ่มแม่ค้าหรือว่าพี่ๆ BA หลายๆท่านนะคะที่ต้องยืนนานๆใช้ร่างกายหนักๆอยู่กลางแดดนานๆผัดกับข้าวหรือบางทีคุณแม่บ้านอยู่บ้านเฉยๆอ่ะทำไมเป็นฝ้าอืม
ค่ะ ใช่ ขอบอกวันนั้นนะหมิงไปทำรายการทำอาหารน่ะ
อืม
เชื่อไหมขนาดวันเดียวเรายังรู้สึกเลยว่าเหมือน
อืม
ฝ้ามันจะขึ้นเพราะมันร้อนไอเตาแสงแดดแล้วถ้าคุณแม่บ้านที่ดูอยู่ต้องทำผัดกับข้าวให้คุณลูกคุณสามีทำทานทุกวันเนี่ยแล้วไม่ป้องกันเลยมันจะทำได้ที่ไหนใช่ไหมคะ
มันร้อน อืม ใช่ อืม และบางทีนะเราป้องกันอย่างดีเลยเฮ้ยทำไมมันเกิดขึ้นมา
อืม
บางทีมันเกิดจากฮอร์โมนในร่างกายเราเอง
ใช่แล้วค่ะเป็นกรรมพันธุ์ก็ด้วยบางคนนะเป็นกรรมพันธุ์กระอย่างเงี้ยอายุไม่เท่าไหร่เป็นกระเต็มหน้าไปหมดเลยแต่วันนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรรมพันธุ์หรือว่าจะเป็นจากมลภาวะต่างๆนะคะวันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราแก้ไขปัญหาของคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ
นะคะ เป็นกรรมพันธุ์ก็ด้วย อืม อ๋อ ใช่แล้วค่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญของเราท่านหนึ่งมีประสบการณ์ตรงเลยค่ะนะคะอยู่ที่นี่ทำไมหน้าฉันมันเป็นฝ้าขึ้นมาได้นี่ไปพบกับน้องมุ้ยด้านนี้เลยค่ะ
<laughs> สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะน้องมุ้ย
ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่
คือไม่แนะนำชื่อจริงเพราะอะไรป่ะเขาเป็นพริตตี้ต้องให้เขาแนะนำตัวแบบพริตตี้หน่อย
ค่ะ เอาเราอ่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมุ้ยชลดาดวงศรีนะคะ
เอ
เออ
อเสียงน่ารักปุ๊กปิ๊กอ่ะ
ทำไมอะทำไมจะต้องบอกเป็นแนะนำแบบพริตตี้มันเป็นยังไงคะมัน pattern เงี้ยค่ะ
เออ เพราะว่ามันจะมีสไตล์ของน้องที่เป็นพริตตี้
โอ้มัน โอ้ช่วยแบบไขข้อข้องใจอยากรู้มากมันเป็น
เออ
pattern หรือว่าไง
มันเป็น pattern ปะหรือว่ามันเป็นยังไง
pattern ของ Pretty MC ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมใช่ไหมเออเออ
ก็จะมีน้ำเสียงคำพูดว่า
เขาจะต้องยืนสวยๆอ๋
ยืนแล้วก็จับมืออย่างนี้
อ่
แล้ว
อ
า
ก็จะพูดลงท้ายคำว่าเลยทีเดียว
อ
อ๋อเหรอ
เอาล่ะค่ะแหม
ืม อ๋อเหรอ
อะอะไรนะอะไรนะ
ประมาณนั้นเอาล่ะค่ะแหม
อะไรคะแหม
อันนี้เป็นคำฮิตของเหล่า
อะไรแบบเอาล่ะค่ะแหม
อ๋อเหรอ
พริตตี้เขา
เอาอยากลองมากได้ไหมอะไรคะแหมน้องมุ้ยได้ปะ
ขอเชิญทุก <laughs> เอาประมาณนี้ประมาณนี้
อะไรคะแหมน้องมุ้ยคะทำไมหน้าตาดูสดใสอย่างงี้คะ
เออเออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อัลละคำแหม่เนี่ยมันแปลว่าอะไรมุ้ย
ประมาณว่าเหมือนเป็นการเชิญชวนสมมติว่าอยู่ไกลๆนะเอาล่ะค่ะแหมทุกท่านสำหรับรอบนี้นะคะ
อะไรคะแหม
ขอเชิญมาที่บูธกิจกรรมของเราได้เลยอะไรประมาณ
อ๋
อ๋อน่ารักอ่ะ
นี้
อ
เป็นการเหมือนแบบใช้คำลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืมอืมอืมน่ารักน่ารักเนาะเออ
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะทำไมถึงต้องบอกว่าน้องมุ้ยเป็นพริตตี้เพราะอะไรรู้ไหมคะทุกวันนี้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยนะคะขายดีได้เพราะพริตตี้ใช้
อืม เออจริง
เพราะพริตตี้เนี่ยเขาใช้จริงรีวิวจริงแล้วก็เห็นผลจริงเพราะเขาต้องออกงานทุกวัน
อืม อืม เออจริง เออเออ
ถ้าออกงานไม่ทุกวันแล้วเขาหน้ากระดำกระด่างใครจะมาจ้างเขาถูกไหม
อืม
ถูกต้อง
ทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกพริตตี้เนี่ยมีอิทธิพลต่อผลิตภัณฑ์ต่างๆในท้องตลาดเยอะแยะมากมาย
เออเออ เออ
วันนี้เราเลยเอาน้องมุ้ยมาเป็นผู้ใช้จริงแล้วมาบอกต่อ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นะคะ
มุ้ยเล่าเลยลูกเล่าเลย
เล่าเลยเหตุการณ์การเป็นกะเป็นฝ้า
อืม เล่าขแหมเลยลูกเล่าเลยข
เอาละ
ละขแหม
แหมเออ
อ่ะน้องขแหม
<laughs> เอาล่ะนะคะ
ต่อไปพี่ไม่เรียกน้องมุ้ยแล้วน้องเรียกน้องขแหม
<laughs> จะดีเหรอคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมุ้ยเล่าประสบการณ์ของมุ้ยก่อนละกันนะคะสำหรับการเป็นกระเป็นฝ้าที่มุ้ยเป็นมาเนี่ย
อืม
ค่ะ
เพราะแสงแบบนี้แหละค่ะ
อ๋อ
อืม
แสงการอัดรายการหรือ
อืม
ค่ะ
ก็แสงแดดอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่มุ้ยได้มาฟรีด้วย
ค่ะ เอ้า
อ๋อ
ที่ไปทำงานมาเขาแจก tester หรือสินค้าทดลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ก็ใช้
มุ้ย
ืม
ใช่ไหม
ก็ได้มาแล้วมุ้ยก็ใช้เพราะว่าชอบของถูกของ
เออเออ
เออ
โอ้ย
ฟรี
เออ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 เ
เหมือนพี่เลยอ่ะ
<laughs>
หมือนกันหมดนะผู้หญิงเราชอบอุ้ยพูดแล้วน้ำลายไหลอืม
เนาะ รู้ไหมว่าเคยใช้ได้ของฟรีนะกินปุ๊บโยเป็น yoyo effect
เอออ้าว
อืม
กินไปเจอยาลดความอ้วน
อ้าวนั่นไง
โดยไม่รู้ตัวเหมือนน้องมุ้ยไงน้องมุ้ย
เพราะเขาให้เราอะเนาะ
ใช่ให้เราอยากกินเพราะว่าก็เขาบอกอุ้ยแต่ละคุณหมิงคะดีมากเลยอย่างงู้นอย่างงี้เราก็กินสิใครจะไปรู้ว่าเขาใส่ยาลดความอ้วนล่ะ
เออ เออ เออเออ ตีเลยนะเนี่ยพวกชอบของฟรีนี่ตีมือเลย
เออโดนไปแล้วเห็นไหมล่ะตัวบวมๆอยู่เนี่ยเพราะเป็นโยโย่คุณผู้ชมอย่ามาว่านะว่าเราอ้วนเนี่ย
เออ เออเออ
ทุกวันนี้เลยหยุดเลยแล้วก็ใช้แต่ผลิตภัณฑ์ที่มีการรองรับทั้งอย.
อืม เออ
GMP ฮาลาลทุกอย่างต้องอ่านก่อนเลยข้างกล่อง
เออ
แล้ววันนี้ผลิตภัณฑ์เรามีหมด
มีหมด
โอ้โห
อืม
ปลอดภัยแล้วมุ้ยไปเจออะไรมาคะไอ้พวกของฟรีที่เจอ
ไปเจอ พวกสารสเตียรอยด์หรือ
เอ้า
ปลอด
ว่านู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มุ้ยก็เลยหยุดใช้ค่ะ
อืม
ค่ะ
พอมันเกิดกระขึ้นมาเนี่ย
อืม
เริ่มเอะใจแล้วโอ้โหเราทำงาน outdoor สงสัยแบบว่าโดนแสงเยอะเลยเป็นกระแต่พอนานไปเนี่ยมันเริ่มมีสีเข้มขึ้นค่ะแล้วก็
อืม
อืม
นูนขึ้นมา
เฮ้ย
วาย
พอมันนูนขึ้นมาเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแบบอื้อหือฉันนอยทำยังไงดีต้องทำงานต้องแต่งหน้าเลยไป
อืม
อืม
ปรึกษาคุณหมอผิวหนังค่ะ
เออ
ค่ะ
อืม
คุณหมอผิวหนังก็จัดการรักษาเสร็จสรรพเลยเลเซอร์มาร์กหน้านู่นนี่นั่นทำทุกสิ่งอย่างแต่
ค่ะ
อืม
ว่ากะฝ้าไม่ได้จางลงเลย
เอ้า อ้าว
อ้าวเห
น้อย
นั่นไง
รออ๋อ
มากน้อย
นั่นไง
คือ
มาก
มันดีหมดยกเว้นกระฝ้ามันยังอยู่
ใช
เพราะ
่
เออ
ว่าเลเซอร์บางที่เขาลงลึกไม่ถึงไง
เออเออเออ
บางคนเรายังไม่รู้เลยนะว่าเล
อืมอืม
ฝ้าแต่ละชนิดเนี่ยมันต่างกัน
อืมอืม
ฝ้าลึกฝ้าหนาฝ้าบาง
ฝ้าแดดฝ้าลมฝ้าเลือดฝ้าฮอร์โมนไม่รู้ฝ้าอะไรเยอะไปแยะไปหมด
ใช่ไหมแล้วต้องถามน้องมุ้ยว่าเสียเงินไปเท่าไหร่แล้ว
เยอะค่ะ
อืม
เยอะเลยใช่ไหม
เยอะมาก
บางคนเสียเป็นแสนหลายแสนเลยเนาะ
ทำงานมาลงกับหน้าลงกับคุณหมอหมดเลยคุณหมอรวยเลย
เออ เออเออคุณหมอรวยไปอีกเห็นไหมล่ะแล้วตอนที่หนูไปทำเนี่ยหนูเจออะไรบ้างเลเซอร์
<laughs> คุณหมอรวยไปอีก
ค่ะ
นะคะกรอผิว
ถูกต้อง
แล้วเคยเจอไอ้นั่นไหมพี่เคยดูในคลิปอะที่เขาเอาแบบว่าเหมือนเข็มเข็มมากิ้ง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 เออกรอหน้าใช่ไหมที่เขาถูถูถูเอาฝ้าออกเคยเจอป่ะอย่างนั้นอะ
วายกรอหน้า กรอหน้ากรอหน้า
เคยค่ะเคยหมดทุกอย่างเลยเรียกได้ว่าแบบทั้งเจ็บตัวทั้งเสียงานทั้งหน้าพังสารพัดเลยแต่ว่าโชคดีในความโชคร้ายของมุ้ยยังมีอยู่ก็คือทำงานแบบนี้ใช่ไหมคะเจอพี่
เฮ้ย เฮ้ย อืม อืม ค่ะ
organize เจอพี่สวยๆหรือว่าพริตตี้รุ่นเดอะ
อืมอืม ค่ะ อืม
สวยๆอย่างนี้เขาก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่เอามาให้เราเรียกใช้
อะไร อะไรอะไร
ฮะ
อะไรคุณมินนี่หันไปทำไม
เขาบอกพิตตี้รุ่นเดอะ
<laughs> คุณไม่เดอะหรอกคุณ 25เองมาด่งมาเดอะอะไรแล้วนะ
ฮะ เออถูน่ารักเลยน่ารักอ่ะ
อ่า
นะเออน่ารักอ่ะเป็นไงรุ่นพี่เขาดีใช่ไหม
ใช่
เอ
ดีค่ะแล้ว
เอ
อไม่เพราะ
ก็ไม่
อ
อะไรรู้ไหมคุณมินนี่เขาแอบใช้นะ
เออ
ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมแอบใช้ด้วยใช่ไหม
เออ ไม่ได้แอบใช้จริงจังใช้จริงจังเลยแหละเออ
ใช้จริงเลยใช่ไหม
<laughs>
อย่างเงี้ยเออ
ค่ะเขาก็แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆที่เขาใช้แล้วแบบว่าทำงาน outdoor ไม่เป็นกระไม่เป็นฝ้านั่นก็คือ
อืม ค่ะ
Maxine Miracle Brightening Cream นั่นเองค่ะ
ให้หนูใช้
ใช่หนูทดลองใช้
อันนี้ของฟรีอีกวะเนี่ย
ของฟรีค่ะ
อ่ะนั่นนั่นนั่น
แล้ว
นี่ยังจะ
<laughs>
ทำไมกล้าใช้อะทำไมกล้า
กล้าใช้นะเราเนี่ยเออ
อันนี้กล้าใช้เพราะว่าหน้าพี่เขาบลิงจริงไม่มี
ใช้อะ
อ๋อ
กระจริงแล้วก็ใสจริงด้วย
อ๋
อ๋อเหรอ
ก็เลยทดลองใช้ค่ะ
อเออ
แล้วอย่างตอนแรกที่ใช้เนี่ย
เออเออเออตัวไหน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 ก่อนลูกหนูใช้ตัวไหนก่อนสองตัวนี้
ตัวไหนอะหยิบสิ นี่
นี่อ๋อหนูใช้ตัวนี้ก่อนอ๋อ
นี่ตัวนี้เลยนะ
ตอนนี้ค่ะ
นี่
คะ
แล้วก็ได้ฟรีก็ยังกล้าใช้อีกเนาะตอนนั้นเนี่ย
เออ ไม่เขา
เออ
บอกว่าเจอรุ่นเดอะ
อ๋อ อ๋อเหรออ๋อจะรุ่นเดอะก่อน
<laughs> กล้องคะรุ่นเดอะซูมหน้าค่ะมินนี่
ไม่มีไม่ มันวิ่งไปนู่นเลยวิ่งไปนู่นวิ่งไปนู่นเลยเออ
เออวิ่งไปนู่นแล้วแต่อันนี้ของเราเดอะจริง
เออ
ค่ะ
เดอะในคุณภาพนะ
ใช่
คะ
the best เย
ถูกต้อง
the best
้
พี่เขา confirm มาเลยว่าไม่มีสารประหลอด
อ่
อืม
และลดกระและฝ้าได้จริง
า ว้าวนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะพูดง่ายๆคุณผู้ชมเป็น
อืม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 อ๋อ
day cream
ค่ะใช่
คุณผู้ชมนะคะใช้ก่อนเลยเหมือนเป็นแบบ ล้างหน้าเสร็จปุ๊บทาเลย
ทาเลย
ตัวนี้เนี่ยจะช่วยได้โดยตรงปัญหาของน้องมุ้ย
ใช่ อืม
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะฝ้าไม่ว่าจะเป็นกรรมพันธุ์หรือว่าจะเป็นการทานฮอร์โมนหรือว่าจะเป็นด้วย
ค่ะ อืม ฝ้าแดดฝ้าลมฝ้าเลือด
คุณแม่หลังคลอด
อ่า
ทานได้หมดนะคะทาได้หมดเลยนะคะ
ได้หมด อืม ใช่ใช่ใช่นะคะอ่ะ
เอาล่ะ น้องมุ้ย
อ่ะ
ต้องสาธิตแล้วล่ะ
อืม
พี่อยากเห็นเนื้อครีมคุณผู้ชมต้องอยากเห็น
ตอนที่ได้ฟรีไปตอนแรกอ่ะใช้ยังไงอ๋อ อืมตอนที่ได้ไปปุ๊บเนี่ยเขาเปิดฝาให้พี่รู้
<laughs>
อันนี้มันปลุกใหม่
ปลูกใหม่มันแน่น
ตอนที่หนูได้ไปเป็นปลุกของพี่รุ่นพี่ที่เขาใช้แล้วมันจะเปิดง่าย
ฝามันแน่นมากอันนี้
เออ
อันนี้ปลุกใหม่จะเปิดยากนิดนึง
แล้วขอบอกเปิดยากเพราะอะไรเพราะเรากันเชื้อโรคไงจ๊
บุ๊มาอย่างงี้นี่ ใช
โอ้โห
่
ะ
เพราะว่าเราจะมีการซีลเป็นอย่างดีก่อนถึงมือคุณผู้ชมจะอยู่ในก่ล่องสีขาวสวยๆนะคะเปิดออกมาปุ๊สวยๆยังไม่พอจะเปิดยากนิดนึงเพราะว่าอย่างที่น้องหมิงบอกไปตรงนี้เนี่ยเขาจะป้องกันนะคะผู้เชื้อโรคต่างๆเวลาเปิดเข้ามาปุ๊บแล้วเราก็ไม่ต้องไปเปิดอีกรอบนึงนะคะ
ใช เชื้อโรค ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราทันสมัยมากในการใช้แค่หัวปั๊มแบบนี้เงี้ย
เพราะว่าหัวปั๊มอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะนี่
การที่เราเนี่ยค่ะ maxine เนี่ยนะคะเขาอยากให้เป็นหัวปั๊มเพราะว่าเขาไม่อยากให้มือเราเนี่ยไปจุ่มกับเนื้อครีมเพราะมือเราเนี่ยมีแบคทีเรียเยอะมาก
ค่ะ ใช่
ถ้าเราจุ่มไปเนื้อครีมเราก็เหมือนหมด
ใช่ เสื่อมสภาพเร็ว
สมรรถภาพเสื่อมสภาพเร็วไปนะคะ
ใช่
เราก็ใช้หัวปั๊มเอา
นี่
แล้วเขาก็บรรจุแบบสุญญากาศด้วย
แบบนี้ นี่
นะคะ
อ่ะเป็นไงตอนที่หนูได้ใช้หนูชอบเลยใช่ไหม
ชอบมากค่ะ
เออ
มาเอาไหม
เออ
พี่ขอลองทาคอ
ชอบอ่ะ
พี่อยากทาเลยเดี๋ยวนี้
เออเราก็อยากจะทาหน้าแต่ว่าเราแต่งหน้าอยู่ไงคุณผู้ชม
นี่ นี่ไงคุณมินนี่
เออ
ทาคอเลยเห็นไหมเนี่ย
ทาคอเลิศจริง
เขาทาขึ้นอย่างนี้เนาะ
นี่ทาคอแล้วว่าเลิศแล้วนะขออนุญาตทามือเพราะมือมิ้นเนี่ยเหี่ยวมากไปตามกาลเวลา
เนาะ เออ เฮ้ย
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมขออนุญาตเดี๋ยวกล้องซูมมาด้านนี้นะคะซูมมาจะได้ดูมาทางนี้นะคะแล้วดู
คุณมินนี่
ฮะ
รู้สึกเหมือนเราไหมว่า
ชุ่มชื่นไหม
มันเข้มข้นมากแต่มันไม่เหนอะ
ใช่
คือแบบว่าคือคนจะกลัวมากว่าทา day cream ไปแล้วเนี่ยมันจะเหนอะระหว่างวัน
มันจะเหนียวใช่
แล้วก็แบบไม่อยากทาเลยเดี๋ยวเราไปตากแดดอะไรเงี้ยแล้วมันจะเหนอะไหม
นี่ คุณผู้ชมดูมือมิ้น ทาครั้งแรกหลังมือดูตรงนี้นะคะข้อมือมิ้นจะเป็นคนข้อมือแตกแล้วตรงนี้มันจะเหี่ยวเหี่ยว โอ้ยอีกครั้งนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะให้ดูอ่ะเดี๋ยวไม่มีเปรียบเทียบลองดูว้ายข้างนี้ก็ยังกังอยู่เหมือนเดิมคุณผู้ชมดูนะแต่ดูข้างที่มิ้นทาแล้วเห็นไหมคะมันจะดูนุ่มชุ่มชื่น
อะไรอ่ะ มันดูชุ่ม
แล้วมันดูผ่อง
มันดูชุ่ม
มันดูผ่องกว่าว้ายอีมือที่กังๆอยู่ข้างบนเห็นไหมอ่ะคุณผู้ชมดูมันต่างกันมันต่างกันนี่คือทามือมือเราไม่มีคอลลาเจน
<laughs> ใช่ ถูกต้อง
พอทาไปปุ๊บมันเติมคอลลาเจนมือยังฟูได้
ใช่ค่ะ ใช่และ
แล้วหน้าล่ะ
ใช่ทำไมจะไม่ฟูอ่ะคุณมินนี่ชูต่อเลยเพราะว่าน้องมุ้ยเนี่ยเขาใช้อีกตัวหนึ่งด้วย
โอ้โห ว้าย
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือ sunscreen ตัวนี้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ให้ชูมือกังๆอีกเหรอ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทาทับต่อไปเพราะว่ามันเป็น step
อ๋อเหรอ โชว์มือกังเหรอ
<laughs> มันเป็น step ค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เราใช้
กระดะกระดะ
day cream ไปแล้วนะคะเราต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหมน้องมุ้ย
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะน้องมุ้ยบอกคุณผู้ชมเลยว่า
เป็น maxine Silky นั่นเอง
นี่ เนื้อ
ใช่ค่ะ
เป็นครีมกันแดดนะคะ เนื้อ base โอ้โห มือลื่นเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นเนื้อใยไหม
ค่ะ
มาพี่ทำให้
บอกคุณผู้ชมเลยนะคะตัวนี้
มือหนูลื่น
SPF PA บวกบวกบวก
มา
ถูกต้อง
นี่จ้ะ
มุ้ยตอนที่มุ้ยไม่เคยใช้ตัวเนี้ยแล้วพอมุ้ยมาใช้อ่ะมุ้ยรู้สึกว่าหน้าเนี่ยกระจ่างใสขึ้นปะ
ค่ะ
น้องมุ้ยไม่ต้องกลัวเปลืองเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็น
กลัวเปลืองไม่ใช้เท่านี้นิดเดียวก็ทั่วหน้าแล้ว
นี่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเพราะว่าคนที่ใช้เนี่ยเขาจะกลัวเปลืองเพราะว่ากลัวหมดแต่วันนี้ไม่ต้องกลัวหมดเพราะเรามีโปรโมชั่นพิเศษมาฝาก
กลัวหมด ใช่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 
นี่ปรึ๊ดไปเลยอย่างเงี้ย
นะเวลาใช้จริง มิ้นก็ใช้แค่นี้
นิดเดียว
ใช้เท่านั้นนะคะ
นะคะ เวลาสาธิต
ก็คุณผู้ชมไม่เห็นไงทาคอด้วย
เยอะๆเยอะแล้วดูนะคะ
เฮ้ยชอบอะตัวเนี้ยชอบจริงๆเลิศที่สุดอะ
มันนุ่มมันนุ่มมันทาอีกแล้วคุณหมิงทาอีกแล้วทาคอทาคออีกแล้วเอาทาคอ
ทาคอไง คนเราคุณผู้ชมขอบอกผู้หญิงอย่าลืมเรื่องคอนะเพราะว่าหน้าเนี่ยมันทำได้นะคอทำไม่ได้นะอะไรอะคุณมินนี่
ตกใจมือกังตัวเองอะ
นี่ทำไมมันดูผิวเนียนกว่าข้างบนอีกอะ
<laughs> ดูแล้ว
คุณผู้ชมดูสิคะ
ข้างนี้ข้อมือเหี่ยวเหี่ยวอ่ะคุณผู้ชมดูเนี่ยเห็นไหมข้อมือเหี่ยวเห็นไหมแต่ดูข้อข้างนี้นะข้อมือตึงเลยเห็นไหมขยับยังไงก็ตึง
ใช่
เห็นไหมแล้วตรงนี้นุ่มฟู
ตายละ
แล้วแบบ เลิศแล้วน้องหมิงทาคออ่ะ
คอชอบมากเลย
ตอนนี้คอฟูหมดเลยนะคะ
โอ้โหตายละนึกว่าพูดอย่างกับหมาพุดเดิ้ลคอ
อ๋อ อ๋อเหรอคะนุ่มอะไรอย่างนี้เนาะเออ
ไม่แต่นุ่มจริงๆเราชอบมากคุณผู้ชม
ใช่แล้วไม่เหนียวแล้วไม่เหนียวใช่ไหม
ใช่อันนี้นะคะเขาป้องกัน UVA UVB แล้วก็มี PA บวกบวกบวก
ใช่
ค่ะ
นะคะอันนี้ปกป้องทุกอย่าง
ใช่
ค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะตัวไหนอีกมุ้ยใช้ตัวไหน
อ่ะ
มีอีกหนึ่งตัวเป็น
ตัวไหนจ๊ะ
night cream ค่ะ แล้วก็เป็นมาร์กด้วย ชื่อว่า Maxine นะคะ Booster Mask and Night Cream ค่ะ
อ๋
ว้าว
ตัวนี้นะคะเลิศมาก
อ
ๆ เพราะว่าเป็นได้ทั้ง night cream แล้วก็มาร์กด้วย
อืม
ถ้าอยากให้เป็นมาร์กนะคะ
อืม
ก็ทาหนาๆถ้าอยากให้เป็นเนื้อครีมแบบ
อืม
night cream กลางคืนก็ทาบางๆค่ะ
อืม
ทำให้หน้าของเรารู้สึกเบาสบายเวลาทาเลยล่ะ
เอ แล้วแววตาปิ๊งเป่งเป่งประกายแล้วใช่ค่ะ
อ๋อ เออไม่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะ
น่ารักอ่ะ นางน่ารักอ่ะเออ
เขาเบาจริงๆไงพอทาไปปุ๊บตอนกลางคืนถึงแม้จะเป็นมาสก์เนี่ยเขา
เออ อืม
ค่ะ
ก็จะ ซึมไปกับผิวหน้าตื่นเช้ามามันก็ไม่หลงเหลือเพราะเขาค่อยๆเป็นปฏิกิริยากับผิวหน้า
ใช่ เคยได้ยินมาพริตตี้บางบูธนะคุณผู้ชมแต่งหน้าแต่6 โมง7 โมงเช้ายิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
งานมอเตอร์โชว์
ค่ะ
เลิกกัน4 ทุ่มแบกหน้าหนาๆขึ้นทางด่วนนี่จ่ายค่าทางด่วนบางทีมีคนเก็บตังค์ตกใจนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้นางลอกขนตาออกกันไง
อ๋อ
นางแกะหัวยีออกไงแต่หน้านางยังหนากันอยู่อะ
ทุกคนก็นึกว่าตกใจไง
โอ้จ่ายตังค่าทางด่วนอุ๊ตกใจเพราะหน้าหนากลับบ้านไปนางก็อยากนอนกันแล้วอะ
ใช่บางคนแต่งหน้าทิ้งไว้มีไหม
ถูกป่ะ มี
โอ้ยมีจริงๆ
สมัยรุ่น
รุ่น <laughs>
นั้นน่ะ รุ่น
บอกไปเลยว่าเป็นคุณ
เหรอ
ว่าคุณเลยแหละที่เคยแต่งหน้าค้างไว้ใช่ไหม
รุ่นยืนสวนน้ำพรอ่ะ
โอ้
โอ้
รุ่นนานมากอ่ะ
ยตายแล้วคุณทันเหรอเออเหรอเหรอ
อ๋อไม่ไกลขนาดนั้นนะคะ ตอนที่ยืนจริงหน้าหนามากแล้วอยากนอนแล้ว
เหรอเหรอเหรออืมอืมอืม
แต่เลิศคืออะไรป่ะโชคดีมากเพราะว่าตัวนี้อย่างที่มุ้ยบอก
ค่ะ
เวลาเราล้างหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยแค่คานล้างหน้าตัวเองก็ดูจะลำบากแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมขอให้ล้างเสร็จแล้วเอาตัวนี้โปะเลยพรุ่งนี้เช้าปิ้ง
ค่ะ อืม ใส่เลยใช่ไหม
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยอืม
นะคะ คือว่าถ้าใครไม่มีปัญหาเนี่ยก็ใช้ได้นะคุณผู้ชมคือใช้เป็น
ใช่
night cream
ใช่
คือทาไปบางๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาล่ะวันนี้3ตัวที่เรามาฝากกันบอกแล้วไม่ต้องเปลืองบีบไปเลยปืดปืดปืดเพราะวันนี้เรามีโปรโมชั่นมาฝากกันนะคะ 3ชิ้นนี้
อืม จ้ะ ใช่ จัด มา
จากราคาปกตินะคะ
มาลูกอ่ะ สาม
6,600 บาทนะคะวันนี้เราไม่ให้
ตึ้ง
6,600 นะจ๊ะ มันจะไม่เป็น
จ้ะ
Beauty Secret
เออ
วันนี้ให้ไปเลยค่ะ 3,200 บาทเท่านั้นนะคะ 30 สายแรกที่โทรเข้ามาที่ 088 886 9116 088 886 9117 นะคะแต่วา
อืม ค่ะ แต่ว่า booster หน้าของเรามันเลิศเวอร์เพราะฉะนั้นแล้วนะคะหลายๆคนเนี่ยพอ booster หน้าตัวเองคืนแรกเนี่ยหน้ามันนุ่มมันฟูมันตึงมันเด้ง
มันใช้เปลืองไง
มันใช้เปลืองก็ไป boost กันทุกวันไม่ต้อง
ให้ไปเลย
boost ทุกวัน boost อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งพอ ก็เลยต้องจัดแถมให้ไง
นี่ไงคุณผู้ชม
แถมให้ไงเนี่ย
booster เนี่ยจริง
กล่องเขาสวยนะจ๊ะ
ๆแล้วราคาเขา 3,200 นะเขาแพงมากนะ
ใช่
วันนี้เราแถมไปเลย
แถมเลย
นะคะ จากเซตนี้จริง ๆ ถ้า 4 ชิ้นเนี่ยหมื่นกว่าบาท
ใช่
นะคะ วันนี้เหลือ 3,200
3,200 พอค่ะ คุณผู้ชมรีบโทรนะคะ 0888869116 และ 0888869117 ด้วยนะคะ พิเศษสุดๆสำหรับใครที่อยากจะ boost หน้าตัวเอง
ใช่แล้ว
ดูหนังมือมิ้นกังๆ เมื่อกี้มันยังตึงได้นะคะ หน้าเราเนี่ยผิวมันบอบบางกว่ามือ เพราะฉะนั้นมันจะฟูแล้วมันจะนุ่มแล้วมันจะตึงเร็วกว่า
ใช่แล้วค่ะเอาล่ะ
เนาะ
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมห้ามลืมด้วยคอลลาเจนพลัสของเรา
ค่ะ นี่ ค่ะ
นะคะ วันนี้โปรโมชั่นนะคะที่บอกไปค่ะ 30 สายเท่านั้นนะคะ
เออใช่
จากราคา 3,200 บาทเหลือเพียง
รีบโทรคุณผู้ชม
1,600 บาท และแถมไปเลยอีกหนึ่งกระปุกนะคะ 30 สาย
นี่ คู่นี้
30 สายแรก
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ มี 2 โปรโมชั่นด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้ววันนี้ขอขอบคุณน้องมุ้ยมาก ๆเลย
ค่ะ
น้องมุ้ยอะไรนะเมื่อกี้
น้องมุ้ยชลดาดวงศรีเอาหลักขแหม
ไม่ใช่อ่ะเอาละค่ะแหม
มาค่ะแหม
น้องเอาละค่ะแหมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะละค่ะแหม
เอาละค่ะแหมคุณผู้ชมค่ะ ช่วงหน้าเรายังมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผิวหน้ามาฝากกันนะคะคุณผู้ชมพ่บกันช่วงหน้าค่ะ
ใช ใช่ หน้าตึงนี่เหมือนตัวตึงช่วงหน้า
ตัวตึงตัวตึงด้วย
ตัวตึงอะไร
ทุกวันนี้นะคะ เวลาของผู้หญิงเราเนี่ยก็สั้นลงไปแล้วก็น้อยลงไปทุกที เนื่องจากผู้หญิงสมัยนี้เป็น working woman ค่ะ จะต้องออกไปทำงานนะคะ เรียกว่าแข่งกับเวลา ดังนั้นนะคะ เอมีตัวช่วยค่ะ กับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวตัวใหม่ล่าสุด Maxine สวยครบวงจรที่ประกอบไปด้วย Maxine Miracle Brightening Cream นะคะ ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติหลากหลายชนิด และซิมไว้ที่ปลอดภัยและได้ผลดีกว่าไฮโดรควิโนนถึง 10 เท่าค่ะ ที่จะช่วยในการลดเลือนริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตามติดมาด้วย Maxine Silky White Sunscreen Cream SPF PA บวกบวกบวก ที่มีผิวสัมผัสดุจใยไหม ซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ สามารถปกป้องคุณจากรังสี UV ได้ยาวนานตลอดทั้งวัน ปิดท้ายด้วยการดูแลผิวยามค่ำคืนกับ Maxine Booster Mask and Night Cream มาร์คสุดเข้มข้นพิเศษที่เป็นได้ทั้งมาร์คครีมและครีมบำรุงผิวยามค่ำคืน ช่วยทำให้ผิวหน้าเปล่งประกายกระจ่างใสอย่างมีประสิทธิภาพ และสำหรับสาวๆท่านไหนนะคะ ต้องการผลิตภัณฑ์ Maxine 3 ตัวนี้ไว้ในครอบครองเลยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะสำหรับเซต Maxine นะคะ สวยครบวงจรแบบนี้ 1 เซตปกติราคา 6,600 บาท แต่เอ๊ะไม่ขายแล้วค่ะแบบนี้นะคะ เอาไปเลยค่ะ ในราคา 3,200 บาทเท่านั้น และถ้าเซตเดียว โอ้โห ยังสวยไม่สะใจจัดไปเลยค่ะ 2 เซตจากราคา 13,200 บาท เหลือเพียงแค่ 1,400 บาทเท่านั้นนะคะ และข้อสำคัญค่ะ รับ Maxine Silky White Sunscreen SPF PA บวกบวกบวกแถมไป 2 หลอดในราคา 2,400 บาท โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ มีจำกัดนะคะ รีบโทรเข้ามาเลยค่ะ โทรมาได้ที่ 088 886 9116 หรือ 088 886 9117 ย้ำอีกครั้งค่ะ 088 886 9116 กับ 088 886 9117 โทรมาได้เลยตอนนี้นะคะ คุณจะรู้ว่าสวยแบบไหนที่ย่นระยะเวลาให้สั้นลง แต่สวยคงทนตลอดนานเท่านานค่ะ โทรมาเลยค่ะ
Booster Mask and Night Cream มาร์คสูตรเข้มข้นเพื่อการบำรุงผิวหน้ายามค่ำคืน ให้เปล่งประกายกระจ่างใสอย่างเต็มประสิทธิภาพ Miracle Brightening Cream ยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวที่ผิดปกติ เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้า กระจุดด่างดำ Silky White Sunscreen Cream SPF PA บวกบวกบวกเนื้อครีมเป็นนาโนใยไหม ไม่มีน้ำมัน ไม่เหนอะหนะ ไม่ขาวเกินจริง ที่ปกป้องผิวหน้าจากแสงแดดได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3 ชิ้นจากราคาปกติ 6,600 บาท พิเศษเหลือ 3,200 บาท โทรมา 30 สายแรก รับ Booster Mask and Night Cream ฟรี เพิ่มอีก 1 ชิ้น ราคา 3,200 บาท ทั้งหมด 4 ชิ้นเหลือเพียง 3,200 บาทเท่านั้น โทร 088 886 9116 088 886 9117
ค่ะเอาละค่ะ วันนี้เวลาเราหมดลงแล้วนะคะเจอกับพวกเราสองคนได้ใหม่นะคะ
ค่ะ
ใน Beauty Secret นะคะ ความงามที่ไม่ลับอีกต่อไปนะคะ โอ้ยอย่าทำอย่างนั้นมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้
ฮะ อ๋อเหรอ
เหมือนเป็นหมองูเลยเมื่อกี้
เออนะ
อะไรค่ะแหม
ทำอะไรคะแหม
อะไรค่ะคุณผู้ชมอะไรค่ะแหมคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ เจอกันได้ใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปแล้ว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะแหม
Booster Mask and Night Cream มาร์คสูตรเข้มข้นเพื่อการบำรุงผิวหน้ายามค่ำคืน ให้เปล่งประกายกระจ่างใสอย่างเต็มประสิทธิภาพ Miracle Brightening Cream ยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวที่ผิดปกติ เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้า กระจุดด่างดำ Silky White Sunscreen Cream SPF PA บวกบวกบวก เนื้อครีมเป็นนาโนใยไหม ไม่มีน้ำมัน ไม่เหนอะหนะ ไม่ขาวเกินจริง ที่ปกป้องผิวหน้าจากแสงแดดได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3 ชิ้นจากราคาปกติ 6,600 บาท พิเศษเหลือ 3,200 บาท โทรมา 30 สายแรก รับ Booster Mask and Night Cream ฟรี เพิ่มอีก 1 ชิ้น ราคา 3,200 บาท ทั้งหมด 4 ชิ้นเหลือเพียง 3,200 บาทเท่านั้น โทร 088 886 9116 088 886 9117
ทุกวันนี้นะคะ เวลาของผู้หญิงเราเนี่ยก็สั้นลงไปแล้วก็น้อยลงไปทุกที เนื่องจากผู้หญิงสมัยนี้เป็น working woman ค่ะ จะต้องออกไปทำงานนะคะ เรียกว่าแข่งกับเวลา ดังนั้นนะคะ เอมีตัวช่วยค่ะ กับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวตัวใหม่ล่าสุด maxine สวยครบวงจรที่ประกอบไปด้วย maxine Miracle Brightening Cream นะคะ ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติหลากหลายชนิด และซิมไว้ที่ปลอดภัยและได้ผลดีกว่าไฮโดรควิโนนถึง 10 เท่าค่ะ ที่จะช่วยในการลดเลือนริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตามติดมาด้วย maxine Silky White Sunscreen Cream SPF PA บวกบวกบวก ที่มีผิวสัมผัสดุจใยไหม ซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ สามารถปกป้องคุณจากรังสี UV ได้ยาวนานตลอดทั้งวัน ปิดท้ายด้วยการดูแลผิวยามค่ำคืนกับ maxine Booster Mask and Night Cream มาร์คสูตรเข้มข้นพิเศษที่เป็นได้ทั้งมาร์คครีมและครีมบำรุงผิวยามค่ำคืน ช่วยทำให้ผิวหน้าเปล่งประกายกระจ่างใสอย่างมีประสิทธิภาพ และสำหรับสาวๆท่านไหนนะคะ ต้องการผลิตภัณฑ์ maxine 3 ตัวนี้ไว้ในครอบครองเนี่ยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะสำหรับเซต maxine นะคะ สวยครบวงจรแบบนี้ 1 เซตปกติราคา 6,600 บาท แต่เอ๊ะไม่ขายแล้วค่ะแบบนี้นะคะ เอาไปเลยค่ะ ในราคา 3,200 บาทเท่านั้น และถ้าเซตเดียว โอ้โห ยังสวยไม่สะใจจัดไปเลยค่ะ 2 เซตจากราคา 13,200 บาท เหลือเพียงแค่ 6,400 บาทเท่านั้นนะคะ และข้อสำคัญค่ะ รับ maxine Silky White Sunscreen SPF PA บวกบวกบวกแถมไป 2 หลอดในราคา 2,400 บาท โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ มีจำกัดนะคะ รีบโทรเข้ามาเลยค่ะ โทรมาได้ที่ 088 886 9116 หรือ 088 886 9117 ย้ำอีกครั้งค่ะ 088 886 9116 กับ 088 886 9117 โทรมาได้เลยตอนนี้นะคะ คุณจะรู้ว่าสวยแบบไหนที่ย่นระยะเวลาให้สั้นลง แต่สวยคงทนตลอดนานเท่านานค่ะ โทรมาเลยค่ะ